เชฟได้มีโอกาสไปเยี่ยมบุญดำรงกรีนฟาร์มที่อุตรดิตถ์นะครับ ของพี่เอดนะครับ แล้วก็ให้สูตรเมนูนี้มาครับ คั่วปลาร้าหมูสับครับ มาเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มนำจากนำหมูมาบดก่อนนะครับ เชฟใช้เป็นสะโพกหมูนะครับ มาปั่นให้เป็นหมูสับก่อนครับ แล้วก็เตาะไข่ไก่ลงไปเลยครับ
ขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
ตามต่อด้วยน้ำปลาร้าครับ
ครัวครัวสอนทำอาหารไทย
แล้วก็กระเทียมซอยครับ
ก็พอใจ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
ตามต่อด้วยกระชายซอยครับ
ไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
แล้วก็ตะไคร้ซอยครับ
จากเครื่องปรุง
เราก็เริ่มคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันให้หมดเลยนะครับ เมนูนี้อร่อยมากๆ เชฟต้องขอข้าวเพิ่มเลยทีเดียว เลยขอบคุณพี่เอดแห่งอุตรดิตถ์มากๆเลยนะครับ ที่บุญดำรงกรีนฟาร์มให้สูตรนี้มานะครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หอมแดงซอยเนี่ยลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนครับ
หมอทุกวัน เชฟจอมหอมครัวครัวสอนทำอาหารไทย
แล้วก็ตามด้วยหมูสับที่เราคลุกเคล้าทุกอย่างให้ลงตัวไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ลงไปผัดต่อเลยครับ
หอมอร่อยทุกจาน ชอบของเชฟรับรองไม่มีใคร
ไม่รู้ว่าเมนูนี้เพื่อนๆจะรู้จักกันหรือเปล่านะครับ
เชฟจอมหอมครัว
ถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับ มาดูแล้วก็มาศึกษากันไปด้วยกันเลยครับ
ลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
ลวนเราจะลวนจนแห้งแกกเลยนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ
สอนทำให้คุณลอง
ผงปรุงรสครับ แล้วก็ผัดต่อให้เข้ากันครับ นี่นะครับ ยังมีน้ำอยู่เห็นไหม เชฟคั่วจนแห้งไปเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นปลาร้าแล้วก็กลิ่นเครื่องหอมมาหมดเลย แล้วก็โรยลูกโดดลงไปครับ เตรียมผักไว้เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าสวนของ เอ่อ ที่บุญดำรงกรีนฟาร์มนั้นเขามีผักสดปลอดสารเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่เอดก็ได้ไปเด็ดผักสดๆเนี่ยมากินแก้ม ทำให้เชฟติดใจมากๆครับ นี่แหละครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับ เมนูทำลายผักของเชฟเลยแหละครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้
รสชาติกลมกล่อม